เคล็ดลับข้อ 2 จะช่วยปัดเป่าคนที่ไม่ใช่ออกไป จะช่วยคัดกรองกะโหลกกะลาผีบ้าผีบอออกไป แล้วเปิดให้เฉพาะคนที่ปังที่พรีเมียมที่ดีเลิศเข้ามาเจอเรา ข้อดีคือเราไม่ต้องเหนื่อย เราไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียใจ เข้ามาหาเราได้แสดงว่าเป๊ะแสดงว่าปังระดับหนึ่ง ใช้เคล็ดลับข้อ 2 คือ คุณต้องล็อกสเปค คุณต้องมีสเปคในใจ คุณต้องมีมาตรฐาน คนส่วนใหญ่ไม่มีสเปคในใจ ใครก็ได้ อยากได้ผู้ชายดีๆอ่ะดีแบบไหน เมื่อไม่มีสเปคในใจ ผีบ้าผีบอมันจะเข้ามา ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าคุณไม่เลือก ธรรมชาติก็จะส่งอะไรมั่วซั่วมาให้คุณหมด ถ้าคุณฟังไลฟ์นี้แล้วไปหยิบสมุดมา แล้วจดสเปคในดวงใจลงไปว่าคุณอยากได้คนดีๆ แบบไหน เลือกได้ตามใจชอบเลือกได้โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น คิดแค่เนี้ย ถ้าคุณได้ทุกอย่างตามที่ใจปรารถนาวันนี้คุณจะเอาอะไร ถ้าคุณได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนาวันนี้คุณอยากได้คนแบบไหน มีสเปคคุณจะไม่เสียเวลาชีวิต มีสเปคคุณจะไม่เสียความรู้สึก มีสเปคคุณจะชัดเจนมากขึ้น